ลุยดอกอะไรมาเนี่ย
โหดอกเต็มตัวเลย
ที่นี่ที่ไหนวะเนี่ยเพื่อน
นี่กูวิ่งมาที่ไหนวะเนี่ย ด้วยความที่กูโกรธกูวิ่งมาไม่รู้จุดหมายปลายทางเลย
มึงวิ่งรอบเลย
เฮ้ย หลงทางแน่เลยว่ะ
ฮะ
หลงทางแน่ๆ
หลงทางแน่เลยเฮ้ยมีคนมาว่ะหลบก่อนหลบก่อน
นี่ ใช่เหรอเฮ้ย
มีคนมา
หลบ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 เร็ว
องค์หญิงไหมคะ เร็วๆไหมคะ เดี๋ยวดอกไม้หุบหมดไหมคะ
รู้แล้วนะ
ก็องค์หญิงเดินช้าจังเลยไหมคะดอกไม้หุบหมดพอดีแดดกำลังออกเลยนะไหมคะ
ไปไหนไม่ได้แล้ว
คนอารมณ์ไม่ดีจะเก็บอะไรก็รีบไปเก็บเข้า
อย่าดุสิเพคะ
มึงมายืนทำไมเนี่ย
เดี๋ยวหม่อมฉันไปเก็บดอกไม้ให้นะเพคะ
ฮะ เดี๋ยวเขาจับได้นะอันตรายนี่เฮ้ย
โอ้โห ดอกหลายสีเลย
โห ตัวอะไรวะเนี่ย ดู
หยิบไม่ถูกเลย
ดู เฮ้ยสวยๆไหน
จะได้ไหมเนี่ย
ได้ไหมคะ
เฮ้ย ในเมืองหลวงนี่เขาไม่มีมีดโกนโกนขนรักแร้บ้างเลยไงวะ
ดอก
มึงก็พูดไป
ไม่มี มีที่ไหนล่ะ
กูคุยกับมึงคนเดียวมึงไม่ได้ยิน
เปล่าก็ไม่ได้คุยกับพี่สักหน่อย
เดี๋ยวเขาจับได้
นี่ไหมคะหญิง
ไหนดูซิ
นี่ไงเพคะสวยไหมเพคะ
ก็สวยดีนะมีแค่ดอกเดียวเองเหรอ
มีตั้งหลายดอกเพคะองค์หญิง
ก็เก็บมาให้หญิงอีกสิ
ได้เพคะแต่ว่าองค์หญิงจะเอาดอกสีอะไรล่ะเพคะ
แล้วเธอว่าสีไหนมันสวยนะ
สำหรับหม่อมฉันแล้วสีเขียวไหมคะองค์หญิง
สีอะไรนะ
เขียวไหมคะ
เขียวก็เขียวจ้ะ
ได้เลยไหมคะเดี๋ยวผมฉันไปหยิบให้นะเพคะ
ไปเก็บมา
อีนี่มันเข้าใจเลือกมันไม่กล้าเลือกสีทองมันกลัวกูด่ามันอีดอกทอง เอออีนี่
มึงก็ไปว่ามัน เฮ้ยเอาไว้ดี
ไม่ใช่ว่า
ทำไมต้นไม้ขยุกขยิกด้วย หน้าเป็ด
ลมพัดหรือเปล่า
สงสัยไหมคะ
เฮ้ยแอนทำไมลูก
ไปเถอะ
ไปไม่ได้
น่าสงสัยเนี่ย มันจริงไหมคะ
อะไรเอ๊ะ
หนอนบุ้งกัดนิ้วของฉันไหมคะ เลือดออกเลย
แหมรู้ดีนอนบุ้ง
อะไรอ่ะ
กูไม่ถึงนอนบุ้งหรอก
อะไรอ่ะ
ดักแด้
โอ้ย จากนี้
ยังเป็นตัวอ่อนอยู่
เดี๋ยวหม่อมฉันเก็บดอกไม้ก่อนนะเพคะ
เฮ้ย แกะทำไมวะ
เฮ้ยอะไรแทงหลังกูวะ
นี่ไงดาบดาบนี่
ฮะ
ดาบ
ดาบเหรอมึงพกดาบเหรอ
เออ พวกมา อีสั้น
จะได้ไหมเนี่ยวันนี้
ได้แล้วไหมคะองค์หญิง
เหนื่อยกับมึงจัง
ขยันเด็กจัง
นี่ไงเพคะสีเขียวไหมคะ
เฮ้ย
สวยจังเลย
ไม่นะระวังเลยเฮ้ย
โอ๊ย โอ๊ย ช่วยด้วย
แทงกูแม่งเลยกูอะ
เป็นอะไรหรือเปล่าเพคะองค์หญิง
เฮ้ยทำไมอ่ะ
ดูพิษ ประคองร่าง ที่เส ทลา
โอ๊
เดี๋ยวดูจริง
ย โอ๊ย โอ๊ย
โห เล็บเลิบเหี่ยวหมดเลยเว้ย งูกัด
พิษงูมันแรงนะสิ
โอ้โห
ช่วยด้วย
ยังไง
โอ๊ย ปวดจังเลย
ประคองร่าง
ช่วยด้วย
ที่เสทลา ที่เห็น
โอ๊ย
ตอนหน้า ของเรา
ช่วยด้วย
จึงเข้าประชิด คิดช่วยเขา
โอ๊ยปวดจังเลย
เห็นภาพเมื่อคราวสักครู่
งูกัดน้อ
หายเจ็บหรือยังเนี่ย
ง ประคองร่างได้โปรดระวังช่วยเหลื
ตายแล้ว ทำไมงูชุมจังวะ
อ โอ้ยอย่าให้น้องตกเป็นเหยื่อ ให้ชีวิตยังเหลือมีอยู่ โอ้ยปวดจังเลยจะตาย
พี่จะขอเป็นหมอจำเป็น
เป็นหมอเหรอ
เพราะว่าพี่เห็น
หมอ
น้องป่วย
หมาจอ
เฮ้ย ร้องผิดเปล่าพอหมอไม่ใช่นาง
หมอก็หมอ
อย่าไปจ่อสิ
หมอจ๋า
นั่นแหละจ๋าถูกแล้ว
หมอจ๋าหมอจ๋าเมตตาด้วย
เฮ้ย
ไม่ต้องยกสูงก็ได้
สวยเลยอ่ะ
ได้โปรดจงช่วย รับรู้ โอ้
วันนี้ขอหมอ
ย
ขอช่วยชีวิต
ปวดจังเลย
จึงช่วยดูดพิษของงู ลุกไหวหรือเปล่า ลุกก่อนลุกก่อนนะ เฮ้ยอายุ
มึงเป็นอะไร
ช่วยด้วย
มึงให้กูช่วยอะไร
ช่วยด้วยช่วยด้วย
อะไร
งูกัดอ่ะ
เอายังมีงูอีกเหรองูกัดมึงเหรอกัดตรงไหน
กัดตรง เนี่ยแล้วดูดพิษให้หน่อยดิ
กัดตรงไหนนะ
กัดตรง เนี่ย
เชื่อ
แล้ว
กูคงช่วยมึงไม่ได้อะ
ทำไมอ่ะ
พักนี้กูกินเจว่ะ
แล้วมันเกี่ยวอะไรกันล่ะ
ก็กูเดินล่วงเกินผู้หญิงไม่ได้ไง
ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้
นี่
ขอบใจมากนะจ๊ะ
หายเจ็บหรือยัง
ค่อยยังชั่วแล้วจ้ะ
ปลอดภัยว่าพิษงูเนี่ยฉันดูออกหมดแล้ว
เอ๊ะแต่ว่าเธอสองคน ดูท่าทางแต่งตัวแปลกๆไม่ใช่คนในเมืองแน่เลยใช่ไหม
คือ
และที่สำคัญเข้ามาที่นี่ได้ยังไง
พูด ที่ที่ไหนกัน
ที่นี่น่ะคืออุทยานหลวงเขตห่วงห้ามแห่งแผ่นดินโยนกนะจ๊ะ
แผ่นดินโยนก
ใช่ ถ้าใครมาเห็นเข้า
เฮ้ยมาถูกทางแล้วเว้ยเพื่อน
จะมีโทษผิดนะ
ขอโทษเราเป็นคนแผ่นดินอื่นหลงทางเข้ามา
แต่ก็ไม่เป็นไรหรอกจ้ะนับว่าเราในโชคดีที่เธอมาช่วยเหลือเอาไว้ ขอบใจมากเลยนะจ๊ะ
ไม่เป็นไรเป็นเพื่อนมนุษย์ร่วมโลกเดียวกัน นี่ เราให้นามว่าขุนโจรสุริยนต์รู้จักกันไว้ก่อน
คุณโจรสุริยนต์
ใช่
ตายแล้วนี่เป็นโจรเหรอเนี่ย
ใช่
เป็นโจร
เราเป็นโจร เอาที่แหกปากเนี้ย
โอ้ นึกว่าหน่วยดับเพลิง
หัวหลุดไปแล้ว เป็นอะไรเนี่ย
กดจอนกดจอนกดจอน
อะไรอ่ะมึงเชื่อไหม
ทำไม
กูพยายามแล้วพยายามเล่า เพื่อมองรูปร่างมึงเนี่ยว่ากูจะพิศวาสมึงตรงไหนดีเนี่ย
พี่จำคำพูดของพี่ไว้นะ ถ้าหนูผอมเมื่อไหร่อย่ามาพูดว่าหนูสวยแล้วกัน งอนไปแล้ว
หนีทำไมอะแม่คุณ
พ่อโจรจ๋า
ฮะ
อย่าทำอะไรฉันเลยนะจ๊ะฉันกลัวแล้วพ่อโจรมาช่วยฉันน่ะฉันขอรับน้ำใจเอาไว้แต่ว่าอย่าทำอะไรฉันเลยนะฉันกลัวแล้วจ้ะ
นี่เป็นโจรก็จริงแต่ไม่เคยออกปล้นจี้ใครถ้าหากจะปล้นจริงๆนะไม่ช่วยไว้หรอก
เออ
ปล่อยให้ตายไปเลย
เป็นโจรแต่ไม่เคยปล้นฉันไม่เชื่อหรอกจริงได้ยังไงล่ะ
จริง ผมถามเพื่อน
ไม่เคยปล้น
ไม่เคยปล้นแล้วทำอะไร
มีแต่ข่มขืนและฆ่าและข่มขืน
โอ้ยไม่หนักปล้น
เพื่อนผมถนัดเรื่องข่มขืน
ครับ
เราหรือเขา
เออ
มึงอย่ายอมรับครับเลยนี่
เพ้อไป
ตายแล้ว
นี่ ไม่เป็นขนาดไม่ขนาด
กลัวนะเนี่ย
ไม่ต้องกลัวข่มขืนคนเป็นที่ไหนเล่า นี่มานี่มานี่ มานี่มานี่ไม่ต้องหัวเราะ
จ้า
มานี่ นี่ปล้นคนไม่เป็นข่มขืนไม่เป็นด้วย ตอนแรกก็ปล้นไม่เป็นหรอกแต่พอเธอเนี่ยเห็น แหมเยอะไปหมดทั้งตังทั้งทองทั้งเพชรโอ้โหเพียบ นึกอยากจะปล้นไปแล้วนี่ มันสีไหมเหรอ
ไม่มีอะไรจะให้นะเอาหูไปข้างนึงไหมล่ะขนาดปิดแล้วมันยังกลางอยู่เลย
โอ้ทำไมเรานี่ไม่ได้ปล้นเงินทองหรือของมีค่าในตัวของเธอหรอกคืออยากจะปล้นใจอ่ะมาอยู่ตรงนี้
โจรปล้นใจ
ปล้นใจจ้ะ
โจรเดี๋ยวนี้เขาปล้นใจกันได้ไงฮะ
ปล้นอย่างอื่นไม่ได้แล้วต้องปล้นใจแล้วล่ะ
จะเชื่อได้ไหมเนี่ย
แต่เพิ่งหัดปล้นนะอาจจะปล้นไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่
ปากหวาน
รถทะเบียน 4566 ปราจีนบุรีขยับด้วยครับ บกนะครับ 4566 ปราจีนบุรี
ไม่ต้องกลัวไม่ปล้นหรอกนะ
เชื่อได้แน่นะ
เหมือนบุญนำพาได้มาเจออยากรู้นะ เธอเป็นแฟนใคร
ถามอีกแล้วไม่บอก
ตากลมปากแปะผมยาวสมกับเป็นสาวที่ทันสมัย
ปากหมดจะสิ
หูกลางด้วยนะแม่คุณ หูกลางด้วยนะแม่คุณช่วยบอกเอาบุญพี่หน่อยได้
บอกอะไร
มีแฟนหรือยัง ไง
เรื่องแฟนน้องมี
ฮะ
น้องเพชรไม่มีจะเชื่อ
อ๋อยังไม่มีเหรอเชื่อนิดนึง
ไหม จริง ถึงมีก็ไม่สนคงไม่ใช่คนที่กวนใจ รู้ไหมว่าพ่อคนรัก
ทำไมอ่ะ
รู้ไหมว่าพ่อคนรักเขาห่วงกับแถมชักปืนไว้
ไม่กลัว
ทำไมอ่ะ
ไม่ได้มาวันนี้ ยิงไม่ได้หรอกอยู่ไกล
แล้วไป มาทำหน้าเธอเดี๋ยวเธอดีจุกจิกจูจี เสาสีกวน
ยังไม่ได้กวนใจเลย
ใจ น้ำเพชรมันไม่ใจอ่อนพี่ไม่ปอนดูชักไม่อายผู้ชายเจ้าชู้ไก่แก่
ใครเขาบอก
ผู้ชายเจ้าชู้ไก่แก่ยิ่งเป็นลูกตุ๊กแก คงไม่แพ้ ออกลาย
พี่นี้เป็นลูกตุ๊กแกรักเดียวแน่วแน่เหมือนตุ๊กแกเชื่อไหม
ทำไม เหมือนยังไง
อย่าไปเชื่อมัน มันเจ้าชู้
รักใครที่รักจริงจะไม่ทอดไม่ทิ้งเพราะรักยิ่งกว่าใคร
ไม่เชื่อ จริงอ่ะ
ไม่เชื่อก็ถามคนดู
ถามอะไร
ไม่เชื่อก็ถามคนดูใครว่าหนูเจ้าชู้ชูมือหน่อยเป็นไร
มีไหม
เอาครับโอ้โห ชูกันเยอะเลยครับแม่
เห็นไหม หลายคนเลย
ผมขอตอบอีกครั้งครับว่าเรื่องจริง
โอ้ยเชื่อไม่ได้ซะแล้ว
ก็ยังมีน้อยไงนิดเดียว
อนุญาตยกก่อน
ไอ้พวกมึงเป็นแดนเซอร์เนี่ยนะเฮ้ย
โอ้โห ที่ส่งรอยยิ้มมาทักทายตามวัยคนชื่อ ก็ไม่เป็นเรื่อง แทนคำความรักจริงใจ รับรักคนจน หน้ามนต์สักคนได้ไหม สนเงินแต่ไม่จนน้ำใจ รับรักพี่ชายได้ไหมคนดี
บอกกับพี่ชายหน้าใจที่ไม่ลง
ว่าไง โอเค ไป
หน้ามนต์คนดี กี่เดือนกี่ปีตัวน้อง
ว่าไงอ่ะ จริงเหรอ ชื่นใจพี่จังได้ฟังน้ำเพชรพูดมา รอพี่หน่อยเถิดนะ วันจ้าคงไม่นานเกินรอ
ให้น้องรอน้องไม่
ไม่เกินเดือนเจ็ดพี่ยอม
น้องไม่รอ
เดี๋ยวขอปีนี้เลย พี่ส่งรอยยิ้มมาทักทายสามวัยคนซื่อ บอกดวงใจคนซื่อแทนคำความรักจริงใจ รับรักคนจน หน้ามนต์รักคนได้ไหม จนเงินแต่ไม่จนน้ำใจ รับรักพี่ชายได้ไหม คนดี
ขอพี่เจ้าค่ะ บอกกับพี่ ชายหน้าใจ ไม่ลองเล สองตัวโอเค แค่ความรักที่ อยากมีดอก หน้า
โอ้โห
เป็นคนดี
ดีอยู่แล้ว
กี่เดือนกี่ปีตัวน้องจะรอพี่
โอเค โอ้โห ชื่นใจพี่จังที่ฟังน้ำเพชรพูดมา รอพี่หน่อยเถิดนะ วันจ้าคงไม่นานเกินรอ
ให้น้องรอน้องไม่แล้วทางเฝ้าแต่เกินรอ
ไม่นานหรอก คงไม่เกินเดือนเจ็ดพี่ยอม
น้องไม่รอ
เดี๋ยวขอพรุ่งนี้เลย
จะชู
สุดยอด
มัดจำเลยเหรอ
อากาศก็หนาวไม่ได้เหงื่อพลั่กเลยเนี่ยฮะ
มึงยังอยู่อีกเหรอเนี่ย
นี่อุ้ยหายเจ็บขาแล้วเหรอ
โอ้โอ้เจ็บอีกแล้ว
ลอง